สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายข้อความด่วนถึงคุณตอนนี้ จุดประสงค์ของการทำนายมุ่งเน้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คำทำนายนี้ไม่เจาะจงเวลา ท่านสามารถเข้ามาเลือกคลิปไหนก็ได้ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยค่ะ ไพ่ทั้งหมดมีสามกอง ตั้งจิตให้มีสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ชอบได้เลยนะคะ เมื่อเลือกไพ่กองที่ชอบได้แล้ว ให้กดไปที่ description จะมี time stamp เพื่อกดเข้าไปฟังคำทำนายของไพ่กองที่คุณเลือกค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกรูปทานตะวันรูปที่หนึ่งนะคะ ข้อความด่วนของคุณตอนนี้คือคุณจะได้รับข่าวดีอะไรภายในหนึ่งสัปดาห์นี้ค่ะ ไพ่ที่คุณได้รับนะคะมีขันติ temptation motivation wait ขุนพล โจโรมาตาภพ แล้วก็จะมีรูปของไพ่ดาวนพเคราะห์นะคะ จะมีจันทร์ราหู อันนี้เป็นดาวคู่สมพลนะคะ แล้วก็จะมีอังคารเสาร์ อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ มีคำว่าสัจจะ มีอาทิตย์เสาร์ อันนี้ดาวคู่ธาตุนะคะ แล้วก็เสาร์ราหู ดาวคู่มิตรใหญ่ แล้วก็มีคำว่าปัญญาค่ะ สำหรับไพ่กลุ่มนี้นะคะ แบ่งเป็นสามเรื่องนะคะว่าข่าวดีที่คุณจะได้ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะถูกกันกับคุณหรือบางเรื่องอาจจะถูกกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปเนาะ อันแรกเลยอะค่ะ เห็นดาวคู่สมพลอันแรกมาก่อนเลยนะ คือจันทร์ราหู จันทร์ราหูเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ พระราหูเนี่ยท่านหลงรักพระจันทร์นะ แต่พระจันทร์เนี่ยไม่ได้รักท่านนะคะ ราหูหลงรักจันทร์เพราะว่าดาวจันทร์อะเป็นเรื่องของแบบ ผู้หญิงที่มีแบบทรวดทรงองค์เอวอะ คือมีความแบบผู้หญิงดูแบบละมุนละม่อม ก็ถ้านึกถึงก็คือนึกถึงรูปร่างนั่นแหละนะคะ รูปร่างของเราทำให้ดาวราหูเนี่ยพร้อมที่จะเปย์ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะคะ มองว่าในหนึ่งสัปดาห์นี้เหมือนกับว่าคุณอาจจะแบบนึกถึงเรื่องการแบบความรูปร่างของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบลดความอ้วนหรืออยากจะเพิ่มน้ำหนักหรืออาจจะแบบฟิตเพิ่มขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาเรื่องการการทำสวยหรืออะไรทั้งหลายแหล่ค่ะ ก็คือเรื่องของแบบ รูปร่างและความสวยงามของคุณน่ะ ที่ในสัปดาห์นี้คุณอาจจะแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่าง เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณอาจจะ นึกอยากจะทำเช่นอ่ะสมมติว่าอยากจะลดความอ้วนแล้วกัน นึกอยากจะทำตั้งสัจจะไว้เนี่ยมีคำว่าสัจจะเลยนะคำพูดตั้งสัจจะไว้แต่ก็มี temptation คือมันก็เหมือนมีอะไรมายั่วยุมาลวงมาล่อเราอะค่ะ ไม่มีเวลามั่ง เออไม่ได้อยู่ต้องแบบเดินทางต่างประเทศบ้างหรือคือมันเหมือนมันมีข้ออ้างอะไรบางอย่าง หรือมีสิ่งอะไรบางอย่างทำให้เราแบบไม่สามารถทำในสิ่งที่เราแบบตั้งใจ อยากจะทำไว้อย่างเงี้ยตั้งนานแล้วอะเรื่องการลดความอ้วนหรือการทำหน้าทำผมอะไรของคุณอย่างเงี้ย ก็เลยจะเหมือนแบบเอาละอาทิตย์เนี้ยคุณก็จะลุกขึ้นมาแบบลงมือเห็นไหมคะฟันดาบ มีคำว่า wait wait ก็คือรอมานานละก็จะแบบฟันสักทีนะคะอังคารเสาร์เนี่ยเหมือนแบบดาบผ่าลงมาที่ ต้นไม้เนาะตัดก็คือตัดสินใจนั่นแหละนะคะตัดสินใจแบบโจโลนะแบบแบบ ด่วนเลยแบบขุนพลคือแบบมั่นคงชัวร์ตัดสินใจแล้วนะคะว่ามาตานี่คือเรื่องของการดูแลเนาะว่าแม่ต้องแบบว่าเออดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่เราแบบตั้งใจอยากจะทำตั้งนานแล้วไม่ได้ทำสักทีเรื่องลดความอ้วนหรือแบบไปทำหน้าทำผมหรืออะไรของคุณเนี่ยนะคะคุณจะลุกขึ้นมาละเอาละตบมือนะว่าอาทิตย์นี้แหละนะคะเดี๋ยวได้ลงมือทำสักทีนะเรื่องนี้ เรื่องที่สองนะคะ คือดาวราหูเนี่ยเขาหลงดาวจันทร์มากนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรก็ตามที่แบบคุณแบบกำลัง passion กำลังหลงหรือแบบอดทนกับเรื่องนี้นะคะมาตั้งนานแล้วอะเหมือนแบบช่วงหนึ่งอาทิตย์นี้คุณจะตัดสินใจที่ว่าเอาวะ แบบ เอาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะทำดีกว่าอย่างเช่นสมมุติว่าคุณกำลังแบบอยากได้ของสิ่งหนึ่งแล้วกันนะแบบไปเดินดูมาแบบตั้งหลายทีแล้วอะชอบมันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามอดทนพยายามใช้สติปัญญาพยายามแบบว่าคิดว่าเออมันอาจจะแบบยังไม่จำเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบอาทิตย์เนี้ยคุณจะรู้สึกแล้วว่าไม่เอาละ ฉันจะตัดสินใจ ที่จะซื้อมันหรืออยากจะได้มันมาอันนี้รวมถึงแบบเรื่องของความรักเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆราหูกับดาวจันทร์น่ะราหูเนี่ยมาหลงดาวจันทร์แล้วก็แบบให้กู้เงินนะคะแล้วก็เอาไปเป็นภรรยาเขานะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังหลงรักใครบางคนอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นช่วงแบบอาทิตย์ที่ตัดสินใจแบบลงดาบอะหมายถึงแบบ เออบอกเขาเลยนะคะหรือแบบ เข้าทางแม่เขาเลยประกาศเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นการแบบมัดมือชกอะไรบางอย่างอะในสิ่งที่เราหลงหรือที่เราชอบนั่นเอง ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยนะคะเนื่องจากราหูจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะคะการกู้เงินหรือเครดิตต่างๆเนี่ยค่ะก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่บางท่านเนี่ยอาจจะได้เรื่องของการเงินเข้ามาเป็นเงินกู้นะแบบ ได้มาแบบปุบปับได้มาแบบฉกฉวยช่วงชิงแบบชิงไหวชิงพริบอ่าได้มาแบบเนี้ยในลักษณะเนี้ยนะคะ ซึ่งการกู้เนี้ยก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์หรือเปล่านะเพราะว่าดาวเสาร์ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะดาวเสาร์ขึ้นเนี่ยนะคะถึงสามองค์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของแบบเออต้นไม้อะไรเงี้ยแบบกำลังจะแบบผ่าต้นไม้กำลังจะตัดต้นไม้ก็มีต้นไม้งอกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะแบบเหมือนเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่แบบกระชั้นชิดมากๆอ่ะแล้วอยู่ดีๆอะค่ะต้นไม้ก็งอกขึ้นมาสองต้นก็คืออาจจะกู้ได้กู้ผ่านนะคะอ่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแบบเอาที่ดินไปจำนองหรือเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือเรื่องของแบบการเอาไปใช้ทำแบบโปรเจกต์โครงการหรือแบบได้มาจากเรื่องของการ bidding อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มาจากปัญญาสติปัญญาของเราหรือมาตามีคนแบบคอยช่วยแต่การที่จะทำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบต้องทำแบบรวดเร็วอ่ะเพราะมันมี ดาวราหู ดาวเสาร์ซึ่งมันต้องแบบเป็นเรื่องใหญ่แล้วเรื่องแบบเร็วอย่างขุนพลอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเหมือนเหมือนออกศึกเลยอะต้องแบบฟันดาบต้องแบบโจโลต้องแบบฉกฉวยมาในสิ่งที่คุณแบบกำลังอยากจะได้เพื่อให้ได้แบบผลประโยชน์หรือเงินก้อนนั้นมานะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ใครสนใจ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกดอกทานตะวันรูปที่สอง ข้อความด่วนของคุณตอนนี้ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะจะมีคำว่า nature signs compromise forgiveness get more information ทุกขตะอันนี้แปลว่าความทุกข์นะคะ shine from within hidden depths แล้วก็จะมีดาวพระเคราะห์จะมีอาทิตย์อังคารราหูอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูหมดเลยนะคะ มีมหัทโน มีราหูเกตอันนี้เป็นราหูเต็มองค์นะคะ มรณะนะคะ แล้วก็จะมีอาทิตย์จันทร์พฤหัสอันนี้เป็นกลุ่มครัวเรือนนะคะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มครัวเรือนเหมือนกันนะคะ ของคนกลุ่มนี้นะคะ มองว่า เห็นสามอย่างนะ อันแรกนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นี้นะ คุณอาจจะกำลังจะเจอบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่มีคุณค่ากันกับคุณนะคะ แบบ อาจจะมีคุณค่าในอดีตอะที่มันถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในบ้านของคุณเองอะค่ะ เพราะว่านะคะ มันจะมี รูปบ้านของเราอยู่เนาะ แล้วก็จะมีกล่องแบบทรัพย์สมบัติอะค่ะ แล้วก็จะมีแบบคำว่ามรณะติดกันเลย มันเหมือนแบบอะไรบางอย่างที่มันเป็นสมบัติหรือสิ่งที่มีคุณค่ากันกับคุณน่ะ ที่มันแบบหายแบบไปนานแล้วอะค่ะ ที่มันแบบ hidden depth เนี่ยแบบถูกซ่อนเอาไว้แบบลึกมากเลยนะคะ จนแบบเก็บเอาไว้ในกล่องในอะไรจน คือเราลืมไปแล้วอะซึ่งมันอาจจะเป็นของที่มีคุณค่าสำหรับเราตั้งแต่แบบในวัยเด็กก็ได้นะที่คุณแบบเปิดเจอขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกแบบ เนี่ย shine from within อะแบบเหมือนย้อนเหมือนเราย้อนกลับไปแบบเป็นเด็กเป็นตัวเองในอีกครั้ง หรืออาจจะเป็นของที่ มีคุณค่าทางจิตใจ อาจจะมาจากคุณพ่อคุณแม่ มาจากสามีมาจากภรรยาของเราแบบที่อาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้นะ หรือแบบยังคบกันอยู่เนี่ยค่ะที่มันมีคุณค่ากับเราเราเราแบบเฮ้ยลืมไปเลยว่าเราเก็บแบบสิ่งนี้ไว้แบบโอ้โหซ่อนไว้ลึกมากเลยอะแล้วอยู่ดีๆแบบเราอาจจะไปจัด โต๊ะจัดของหรือไปบังเอิญเจอสิ่งนี้เข้าอะค่ะทำให้แบบเออเรารู้สึก ดีใจจังอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกแบบเออกลับไปเหมือนแบบ เป็นตัวของตัวเองอ่าในสมัยวัยเด็กคือย้อนแบบ flashback กลับไปเงี้ยในความเป็นตัวเราในสมัยอดีตนั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยมันมีคำว่าแบบ nature signs กับ hidden depth เนี่ยขึ้นมาแบบเซตแรกแล้วมันมีความหมายคล้ายๆกันเลยนะ ว่าแบบบางสิ่งบางอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมา นะคะ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นข่าวนะ ข่าวเนี่ยมาจากอย่าง get more information อ่ะ มันก็เป็นเรื่องของเอกสารอยู่แล้วนะคะ หรือคำพูดอะไรบางอย่างจากแบบใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นจากในสื่อโซเชียลเอง หรืออาจจะเป็นบุคคลก็ได้ค่ะ แล้วอย่างราหูเนี่ยค่ะขึ้นมาตั้งสองดวง ราหูเป็นดาวธาตุลมนะคะ ก็คือลมปากหรือแบบการสื่อสารแบบ Wi-Fi หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบ เข้ามาถึงเราในช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจจะได้รับฟังข่าวอะไรบางอย่าง ที่ทำให้แบบ เรื่องที่ไม่ดีอะเรื่องเลวร้ายอะค่ะ เพราะว่าราหูอะขึ้นก่อนดาวอาทิตย์จันทร์พฤหัสดาวอาทิตย์จันทร์ศุกร์อะที่อันนี้เป็นฝ่ายแบบศุภเคราะห์ใช่ไหมคะแต่ราหูมันขึ้นก่อนนะคะมันเหมือนแบบสิ่งอะไรก็ตามที่มันขมุกขมัวในใจเราตอนเนี้ย ที่เรารู้สึกเครียด รู้สึกอึดอัดกดดันที่รู้สึกว่าแบบหืมมันไม่ได้มีความแบบประนีประนอมอย่าง compromise เนี่ยค่ะ compromise คือแบบการแบบประนีประนอมกันอะนะคะ แต่ว่าอยู่บนราหูอะซึ่งมันไม่เป็นความจริงไง มันประนีประนอมไม่ได้อะเพราะด้านล่างมีแต่แบบเหมือนการแบบใส่ไฟ ทำร้ายหรือทำให้เรารู้สึกแบบเครียดอึดอัด อย่างเงี้ยนะคะอาจจะคุณอาจจะเครียดจากลมปากของคนอื่น หรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่เกิดขึ้นกันกับตัวคุณในตอนนี้ที่คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่พอคุณได้ยินสิ่งเนี้ย จากใครก็ตามที่มาพูดกันกับคุณ อาจจะเป็นไลฟ์โค้ชที่ไหนที่คุณไปแบบเปิดฟังก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวบุคคลคนนั้นเองก็ได้นะ ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ อาจจะกลับมาพูดกับคุณก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันมีคำว่า forgiveness ขึ้นมาด้วยค่ะ มันก็เหมือนเป็นการแบบปรับความเข้าใจอะ แบบระหว่างตัวเรากับบุคคลนั้น หรืออาจจะเป็น ความคิดของเราเองอะค่ะที่ เราอาจจะมี mindset ที่มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเรา พอเราได้ฟังข่าว หรือได้ยินอะไรบางอย่างอะนะคะทำให้เราแบบพ้นจากความทุกข์อะทุกขตะเนี่ยคือแบบ ทำให้ความทุกข์ที่มันติดอยู่ในใจของเราอะค่ะมันหายออกไปนะมันแบบกลายเป็น shine from within อะคือมันเหมือนแบบพลิก พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะจากทุกข์มาเป็นสุขคือกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วด้านล่างเนี้ยค่ะ ก็จะแบบเป็นดาวศุภเคราะห์อะมันมีแบบเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินแบบเป็นแบบ มีพระจันทร์พระอาทิตย์แบบกลางวันกลางคืนมันมีความแบบสงบสุข balance อะจากที่แต่ก่อนเนี่ยเห็นไหมคะมีแต่แสงไฟสายฟ้าฟาด มีแต่ลมปาก มีแต่แบบมีดดาบที่จะมาคอยฟันกันอะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วพอคุณได้ข่าวเนี้ย หรือได้ข้อมูลอะไรบางอย่างเนี้ย ทำให้คุณนะเปิดใจ กับสถานการณ์รอบด้าน หรือทำความเข้าใจใหม่อะค่ะว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี้ยสร้างสิ่งที่ดีอะไรให้กันกับตัวเรากันแน่ เหมือนแบบเรากลับมาเป็นตัวเองอะมาเป็นแสงสว่างมาเป็นความสุขแบบ ได้อีกครั้งหนึ่งอะจากข่าวสารเนี้ยจากข้อมูลเนี้ยที่กำลังจะเข้ามาภายในอาทิตย์นี้ คือมองว่าคุณแบบสบายใจขึ้นน่ะ แล้วแบบเหลือบไปดูรูปดอกทานตะวันที่คุณเลือกอ่ะ คุณเห็นไหมคะว่ามีแมลงอ่ะเกาะอยู่นะ ซึ่ง อยู่ที่แบบ ต่างคนต่างคิดอะ ถ้าเกิดว่าคนคิดว่าเออดีจังฉันน่ะสวยมากจนมีแบบแมลงมาตอมใช่ไหมคะ เขาก็จะมองไปในแง่แบบ positive ไง แต่ถ้าเกิดบางคนคิดว่าฉันกำลังแบบบานสวยๆเลย แมลงนี่เข้ามาแบบทำไมนะ ทำให้แบบตัวฉันแบบสวยน้อยลงอะ มีแมลงอะไรไม่รู้มาเกาะเงี้ย เออ มันก็เหมือนแบบเราพอเราเปลี่ยนแนวคิดอะ ชีวิตหรือมุมมองมันก็เปลี่ยนไป คือเราก็แบบเออสุขขึ้นมาจริงๆจากการที่เราอะได้รับใช้ คือให้แมลงมาดอมดมเรา แล้วแมลงก็จะได้แบบ ได้ประโยชน์จากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแนวคิดเนาะในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่เห็นนะคะ เนื่องจากว่าราหูขึ้นเยอะนะคะ ในตอนแรกนะ ราหูคือความมัวเมา แบบอธรรมอะสายโจรอะเนี่ยคือราหู คุณก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเจอคนแบบลักษณะนี้ก็ได้นะ แล้วในสัปดาห์นี้ค่ะ มันเหมือนว่า ราหูดวงนี้ก็อาจจะถูกตัดสินนะ เพราะมันมีแบบสายฟ้าฟาดเข้ามาที่ตัวราหูใช่ไหมคะ แล้วแบบเขาเข้าสู่จุดมรณะ ราหูกำลังเข้าสู่จุดเสื่อมหรือจุดเสียหาย ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี้ย ราหูเนี่ยเป็นมหัทธโน คือราหูเนี่ยเป่าเห็นไหมคะ มีดดาบ แบบใครก็ตามที่จะมาตัดสินคนคนนี้ที่ไม่ดีกันกับในชีวิตเราอ่ะ ก็มักจะทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่าเขามีมหัทธโน คือเหมือนแบบ เขาอาจจะมีศักยภาพ มีแบบอำนาจ หรือมีความแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันเหมือนแบบในอาทิตย์นี้มันอาจจะมีข่าวหรือเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าตัวเขาเปลี่ยนไป เขาอาจจะได้แบบอำนาจน้อยลง หรืออาจจะมีคนล่วงรู้ในสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ดีหรอก สิ่งที่เขาทำให้เราทุกข์เนี่ย มันอาจจะแบบมีคนอื่นแบบเริ่มมารู้แล้วอะค่ะ ว่าเออ คนนี้จริงๆก็ไม่ใช่ดีแบบแบบ ที่เขาเป็น หรือเหมือนที่แบบ หรืออำนาจที่เขามีมันก็อาจจะเสื่อมลงไป ซึ่งก็มองว่านะคะ คุณก็จะให้อภัยเขาได้นะ ถึงแม้ว่าสิ่งเลวร้ายอะไรแบบบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกันกับคุณนะคะ มันเหมือนมันจะมีช่องทางมันมีแสงสว่าง ในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็มองว่าคุณก็จะสามารถแบบมีความสุข แล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกันกับคุณได้ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกดอกทานตะวันรูปที่สาม ข้อความด่วนของคุณตอนนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ จะมีคำว่า รุกขา listen to your intuition ask your angels ราชครู กรุ แล้วก็มีดาวมฤตยูนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะมีราหูอังคาร อันนี้เป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ มี wait for the winter wisdom แล้วก็จะมีดาวพุธศุกร์ อันนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ มีอำนาจ แล้วก็มีอำมาตย์นะคะ แล้วก็มีศุกร์เสาร์ อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ข่าวดีนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ อันแรกคือเห็น เห็นสามอย่างนะ อันแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการเดินทาง เพราะว่าราหูกับอังคารขึ้นก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ แสดงว่ามันมีเรื่องของการเคลื่อนไหวไปที่ไหนสักแห่งอะค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ธรรมชาตินะ เพราะว่ารุกขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ เทวดาที่พิทักษ์รักษาต้นไม้นั่นเองนะคะ ส่วน Wait for Winter กับ Wisdom เนี่ยค่ะ เหมือนแบบนางฟ้าค่ะ อยู่ใน ที่ที่แบบเป็นป่าเนาะ แล้วก็เหมือนแบบให้อารมณ์ความรู้สึกแบบหนาวอะค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นในแถบที่ไปแล้วอะค่ะ อาจจะมีภูเขาเยอะ มีต้นไม้เยอะนะ มีอากาศเย็น ก็เป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวเหมือนแบบ ไปเพื่อความสงบสุขนะ อาจจะเป็นการแบบไปพักผ่อนของคุณเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการแบบเดินทางเพื่อไป เหมือนรักษาจิตอะเพราะว่ามันมีเรื่องของแบบราชครูกับ Ask Your Angels เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะเหมือนดาวพฤหัสเกต แล้วก็จะมีดาวมฤตยูอยู่ด้วยอะค่ะ มฤตยูเนี่ยคือเหมือนอะไรก็ตามที่เราอยู่แบบคนเดียวอะค่ะ อยู่ในวังวนของเราคนเดียว อยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะ อยู่ในพื้นที่จำกัด ที่แบบมีราชครูก็คือที่มีผู้ที่มีปัญญาอยู่อะค่ะ คุณอาจจะไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ไปเรียนอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบแวะเที่ยวด้วยอย่างเงี้ย หรืออาจจะไปกับผู้ใหญ่เดินทางไปพักผ่อน อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อเป็นการแบบทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอะ เพราะว่าเหมือนด้านล่างอะค่ะ ข้างล่างมันจะมีแบบอะไรที่มีความวุ่นวายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราหูอังคารก็คือดาวคู่ธาตุลมที่แบบชีวิตมันแบบยุ่งเหยิงวุ่นวายแบบต้องทำอะไรที่ดูแบบรวดเร็วอะ อาจจะไม่ได้แบบสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ มันมีโมเมนตัมเยอะ ในสภาพแวดล้อมของเรา ส่วนพุธศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ ดาวคู่ธาตุน้ำมันก็จะเป็นไปในเชิงแบบการเข้าสังคม ฟุ้งเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีดาวศุกร์เสาร์ก็คือเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแบบเครียดหรืออึดอัดไม่สบายใจ คุณเลยเหมือนอยากที่จะใช้ในหนึ่งสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ ไปแบบรักษาจิตใจฟื้นฟูร่างกายนะคะ ร่างกายและจิตวิญญาณนะคะ ให้คุณมีความรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมาดำเนินชีวิตต่อไป อันที่สองที่เห็นนะคะ ด้านล่างเนี่ยจริงๆเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หมดเลยนะ ราหูอังคารพุธศุกร์ศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของความรักที่ ไม่ได้สมหวัง เป็นความรักที่มันอาจจะ เอ่อเกินไปอ่ะนะคะ ราหูอังคารก็ตามตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยอังคารราหูคูท่านทักมัก แย่งรักเสพสู่คู่ของเขา พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร พระศุกร์พระเสาร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูของเรื่องของความรักอะค่ะ ก็อาจจะทำให้คนกลุ่มนี้นะคะ อาจจะ ไม่ค่อยแฮปปี้นะกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้มีความรักก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ซื่อตรง มันอาจจะเกินพอดีนะคะ ดูไม่จริงใจอะเฟกอะนะคะ คุณอาจจะใช้แบบช่วงเวลานี้นะคะในการบำบัดจิตใจนะคะ เพราะคุณอาจจะตาสว่างหรือเห็นหรือรู้ว่าเนี่ยมันมีคำว่า wisdom อะ wisdom คือแบบตื่นขึ้นมามีปัญญานะคะ จากแบบสิ่งที่ลวงแบบคุณอยู่อะเป็นความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ มันมันเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดีกับคุณในเวลาเนี้ย ในอาทิตย์เนี้ย คุณจะแบบตื่นรู้อะกับสิ่งเนี้ย แล้วก็แบบตอบกับตัวเองได้อะค่ะ ว่าแบบคุณจะเดินต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ แบบตื่นรู้ขึ้นมาเพราะคุณจะกลายเป็นอะไร ราชครูเนี่ยค่ะ ask your angel มี listen to your intuition ด้วยอะค่ะ มันเหมือนแบบ gut feeling ของเราอะเราจะรู้อะค่ะว่า เอ้ย มันถึงเวลาหรือยังนะ ที่เราจะเดินออกมา หรือเราอาจจะรู้ว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างอะค่ะ ที่แบบ hint ขึ้นมา แล้วคุณก็แบบ ฮ่า ฉันเป็นไทยละ แบบมีปัญญาละ อะ ได้เดินออกมาจากแบบตรงจุดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันที่สามเนี่ยนะคะ มองว่ากลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบเรียนรู้หรือแบบเรื่องการศึกษาเหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรู้อะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ อย่างราชครูเนี่ยคือดาวพฤหัสนะคะ ราชครูเนี่ยเป็นครูของแบบแบบเจ้านายอะนะคะ ซึ่งก็ต้องแบบเป็นความรู้แบบระดับแบบสูงอะค่ะ แล้วคำว่ามฤตยูอะค่ะ จริงๆห้ากับศูนย์เนี่ยนะคะ เป็นความรู้แบบเชิงลึกอะแบบเชิงจิตวิญญาณ วิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์ ปรัชญา หรือหรือความรู้อะไรที่มันแบบคนไม่ได้เรียนกันง่ายๆนะคะ wisdom เนี่ยก็เป็นปัญญาญาณเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะเข้าไปเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเรียนจากแบบสื่อออนไลน์ก็ได้นะ เพราะมีราหูอังคารนะ คือคือดาวธาตุลมอะค่ะ แบบจับต้องไม่ได้ก็คือนั่งอยู่ที่บ้านนะ ได้แบบว่าเออเรียนศึกษาสิ่งที่แบบเราอยากรู้หรืออยากค้นคว้ามานาน แล้วอาจจะเจอซอสหรือแหล่งข้อมูลบางอย่างที่เราอ่านแล้วอะค่ะ หรือเราเข้าไปสัมผัสแล้วมันหืมมันต้องนั่งเลยนะเนี่ยเนี่ย ask for your angel เนี่ยนั่งแบบนั่งฟังนั่งเรียนอะทั้งสัปดาห์ แล้วก็อาจจะแบบทำให้เราเออเหมือนมีการลงทุนกันกับตัวเองเนาะ เพราะว่าดาวศุกร์อะค่ะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ขึ้นเหมือนกันในสัปดาห์นี้นะคะ มันเหมือนว่าเอาเงินเนี่ยออกมาจากกรุจากหีบเพื่อที่เราจะได้แบบเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่เราอยากรู้จริงๆอะค่ะ แล้วแล้วก็เป็นความรู้ที่ดีแบบมากๆด้วยนะ ทำให้คุณเกิดแบบเนี่ย wisdom คือปัญญาญาณอ่ะถ้าใครแบบอยากที่จะเรียนอะไรในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ มองว่าคุณจะเรียนได้อย่างทะลุปลุกโป่งเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข่าวดีของคุณในสัปดาห์นี้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชีต้าด้วยนะคะ